ภาวนา สวดมนต์ หรือเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้าเขาทำดีอ่ะ สิ่งดีๆก็ต้องเกิดขึ้นกับเขา ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย อืม เมื่อในอดีตนะที่เป็นสิบดาบอ่ะ มันจะแย่ แต่เขาก็ไม่เคยท้อถอยนะว่า ทุกอย่างอ่ะ มันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนกับ Wheel of Fortune ใช่ไหม Wheel of Fortune โชคชะตาคนเราอ่ะ ชั่วเจ็ดที ดีเจ็ดหน มันไม่ใช่ว่าจะแย่ไปสักขนาดนั้น แต่เมื่อถึงเวลาที่เจ็บ ก็จำเป็นจะต้องเย็บแผลเอง จะต้องดูแลตัวเอง จะไปให้ใครทำให้ ไม่เอา ด้วยตัวของเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้หวังพึ่งพาใครอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย คนที่ดีกว่าเขาอ่ะอาจจะมองว่าคนคนนี้ไร้ซึ่งชีวิตจิตใจหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เขาเป็นคนที่มีชีวิตจิตใจอ่ะ ก่อนหน้านั้นอ่ะ มีความกระเฮี้ยนกระหือรือมากมาย <laughs> มีความกระตือรือร้น แต่พอเจอในเรื่องราวหนักๆ ครั้งหนึ่งก็แย่แล้ว สองครั้งก็แย่และสามครั้งตายก็ยังไม่ตาย ก็ยังทนสู้มาถึงทุกวันเนี้ย เลยทำให้เขากลายเป็นอะไร ไนท์ถือดาบ แล้วก็ The Hermit นิ่งเงียบ ไม่พูด พูดทีคนฟังก็สะอึกแล้วสะอึกอีก แต่เขาจะไม่ใช่คนที่ทำร้ายจิตใจใครด้วยคำพูดหรอก แต่บางครั้งมันตรงมาก จนคนฟังอ่ะ รับแทบไม่ทัน <laughs> ด้วยความรู้สึกของเขาอะ ที่เวลาเขาพบเจอคุณหรือได้คุยกับคุณในครั้งแรกเนี่ย มันเกิดขึ้นในภาพของไพ่ The Lover มันเป็นไปได้ยากนะ ที่การพูดคุยครั้งแรกแล้วจะรู้สึกได้แบบนั้น แต่ในความหมายของ The Lover ของเขาเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่ารักแบบชู้สาวนะ หรือเป็นแบบเห็นแล้วฉันจะต้องจีบให้ได้ ไม่ใช่ มันเป็นภาพคล้ายๆกับเป็นภาพจำของเขาอะเมื่อในอดีตน่ะว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขา ซึ่งมีความรักแบบบริสุทธิ์ ความรักที่ปรารถนาดีอะความรักที่เชื่อมโยงความรู้สึกมาถึงทุกวันนี้เขาก็งงเหมือนกัน เอ้าเพิ่งเจอครั้งแรกทำไมเขาถึงได้รู้สึกถึงโมเมนต์นั้นน่ะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ และมันก็เป็นช่วงจังหวะของ Wheel of Fortune แล้วก็หนึ่งถ้วย มันเป็นช่วงจังหวะของโอกาสของชะตาชีวิตของคนสองคนน่ะ ที่จะต้องมาเจอกันมันหลีกหนีไม่พ้น ยังไงก็หลีกหนีไม่พ้น เออ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่จำเป็นจะต้องมา แต่ตอนนั้นน่ะตัวของคุณน่ะได้หันหลังให้กับในเรื่องราวของความรักแล้ว ไม่ว่าจะมีโอกาสเข้ามาหรือมีใครเข้ามาเนี่ย คุณเริ่มมองว่า ความรักอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของ